นั่นมันสิล่มยาวตั้งใส่กระถางนะ
เฮ็ดเป็นว่าอาจารย์เฮ็ดโด
ปั้นข้าวซาเกาใส่จานจังซี่เอาใส่จานตั้งไว้ตั้งห่างนะ เจ๊งเจ้าลุกขึ้นแล้วนะ
ไว้หน้าออกเด้อพ่อเด้อ
ไว้หนาออกมาตั้งเก่าให้ก็จะเอาทีนึงให้โตงามๆ อย่าปิดอย่าบังเด้อปูเด้อ บัดนี้ละบัดนี้มีโชคมีลาภอย่าผิดโอ้ยแต้มหนึ่งน่ะพ่อเสียดายนะ ออก59ก็ออก69 540ก็ออก70ไปเถียแม่
งวดที่แล้วได้68ผัดออก69ซะเนาะพ่อเนาะ
ออก68
ซื้อ68เอาได้68ออก69งวดนี้เอาตรงๆแล้วเด้อพ่อเด้อสิได้รับก่อน จ้าพ่อ เอาลูกอยู่หอปูผาแดงค่ะอยู่บ้านพ่อ
พระเจ้าโทรมาบอกให้เราติดต่อ
เอาไปซ่า
เลยบอกอันนี้ว่า
อีกประมาณ
687เด้อซื้อรถ87 78 68 86เลยวางสิ ล่าง71ตัวเดียวเลยโยนเลยว่าจะ โว้ยเหมือน 3,000 กว่าหรอกพ่อเอาจัดว่ามันออก61ไป71 17ผิดแต้มนึงอันนั้นก็68ออก69ไป
แต่ว่าคนจริง
แต่นายมันนึงหันแม่ เป็นนั่นหรือเป็นนั่นเป็นตะปูจักอันนี้
เสียง
ป้า71ออก61นะ 261วันนี้เลขล่าง69เขาบอก68โอ้ย
ไปใส่ มันพ่อบ่มีนิทานอันใดเว้าสู่ลูกสู่หลานฟังจัก5 นาที6 นาทีได้บ่
มันมีอันใดน้อมันก็บ่มีอันใดเฝ้ากันได้ละมันมีอันเก่าละได้ไปแล้วก็
นิทานปูผาแดง
นิทานปูผาแดง
ได้
บอกเทียนแล้ว บ่ให้เว้าลำไร
อืม
บ่หาจะบอกคนอื่น
อืมโอ้เพิ่นสิเว้า
บอกเทีเดียวเลย
เอาเทื่อเดียวเลยมีประวัติอิหยังอีกบ่แม่ที่เฮาลูกหลานต้อง แบบ สืบสาน แบบประเพณีไว้จังซี่นะแม่
มีว่าไปก็ได้ มีออกมีทางหน่อยก็ว่าไปฟังนะ นี่ก็ได้อ่านกับประวัติ ภูผาแดงมาแต่หึง
วัดจะเอาประวัติภูผาแดงต้องเอาประวัติชาวบ้านเชียงแบนี่ตั้ง
เออเป็นจังได๋ค่อยมาตั้งหมู่บ้านจังซี่นะพ่อเอาซี่ก็ได้ค่ะ
เชียงแบในปีเท่านั้นปีเท่านี้พ.ศ. เท่านั้น
ตะกี้ว่ามันเปิดอ่านอยู่มันจำบ่มุมบ่มันจำบ่ได้ปานใดนะประวัติตั้งบ้านเชียงแบ
ข้อยก็อ่านอยู่ค่ะ แม่เลยภาษา
ตะกี้ตะกอนมันมีอันสามคุ้มนู่นนี่
พ่ออ้วยหน้ามาทางพี่พ่ออยากเห็นหน้าคุณพ่อหล่อๆนะ
มันจังได๋ล่ะ มันเว้าบ่ได้ถนัดถนีนะ
ว่า เอาจักน้อยๆ สู่ฟังก็ได้ ค่ะ ค่ะ คุณพ่อสวัสดีค่ะ สวัสดีเอฟซีทั่วประเทศเด้อค่ะเด้อ ค่ะ สวัสดี
ตะกี้ตะก่อนเนาะ อันบ้านเชียงแหวเนี่ย มันมีสามก้อนเสาละ เขามาตั้งประวัติของบ้านเชียงแหวเนี่ย ก็จะมีสามคุ้ม คือคุ้มที่หนึ่งนั่นมันเป็นของคุ้มเหล่า ก็มีพ่อใหญ่อีหยังอะยาย อันนั่นละตั้งคุ้มหนึ่งชื่อคุ้มเหล่า บัดนี้ก็มาคุ้มกลาง ก็มาคุ้มเทียนของพ่อใหญ่บัวกาดนี่ละ นี่ละได้มาตั้งสามก้อนเสานี่ละ ตะกี้ตะก่อนมันมีสามคุ้ม มันบ่ทันใหญ่ทันเจริญปานนี้ บัดนี้ก็อยู่ได้ไปเป็นก็จังแตกจังย้ายกัน ตั้งแต่สมัยก่อนๆ พุ้นน่ะ ตั้งแต่คนแปดศอกพุ้นน่ะ มาเริ่มมาพ่อใหญ่บัวกาดก็อยู่ฟากน้ำพุ้นน่ะ ได้ย้ายเขามาอยู่ เลยเอิ้นคุ้มถิ่นจนฮอดปัจจุบัน คุ้มกลางนี่ก็มีผู้หนึ่ง คุ้มเหล่าก็มีผู้หนึ่ง มีสามคุ้มด้วยกันละ อยู่เนี่ยน่ะมีเฮือนสามหลัง วันนี้อยู่ต่อมาน่ะก็เลยใหญ่ขยายขึ้นออกมาเรื่อยๆ ไปจังซี่แล้ว โอ้ย เว้าไหนข่อยมันบ่ถนัดปานใดดอกยาย เว้า ข่อยย้านมันบ่ถืก ย้านผู้เพิ่นได้ยิน ย้าน
จำได้แน่บ่ได้แน่อันบ่พ่อ ค่ะ ก็บ่เป็นหยังดอกค่ะ
ย้านมันพลาด ยายเว้าก่อน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออ เอา
ค่ะ ขอบคุณค่ะ พ่อ จังใดก็ได้ มีหยังก็เว้าสู่ลูกสู่หลานฟังซื่อๆ ล่ะพ่อ ค่ะ
เยี่ยมเปิดไปพ่อจังได๋ ยาย ยายมาเบิ่งยายอยู่นั่งเว้าอยู่นี่ เขากลัวเอากูช่องได้ละ มันจะค่อยมี
ถ่ายเอา
อันนี้ช่องสุพารวย พรพารวยเด้อแม่เด้อค่ะ
ของแม่วันนั้นช่อง 3 บอกเขามาถ่ายแม่
โอ้ มื้อนั้นเขาเจ้ามาถ่าย ช่อง 3 มาถ่ายติแม่
ถ่ายกระดูดแล้ว
โอ้
ของแม่สองรอบสามรอบนะ
จ้า
ว่าสิว่าสองรอบสามรอบเสียกูคือว่าหนึ่งกูนี่
โอ้
กินกูคือหนึ่งกูนี่
เห็นตัวใดก่อนแล้วล่ะพ่อนั่น สองมาก่อนแล้วเนาะพ่อ
สองมาก่อน
เอา เห็นสองมาก่อนแล้วเด้อ พ่อแม่พี่น้องป้องปายเด้อค่ะเด้อ ค่ะ อันนี้เฮาก็รอขอโชคขอชัยจากปู่ผาแดงเฮาเนาะค่ะ เอฟซีเนาะค่ะ งวดนี้ งวดที่แล้วแพ้พลาดไปแต้มหนึ่งเด้อค่ะ ได้ 68 แต่ว่าได้เลขออก 69 ค่ะ เอฟซีค่ะ งวดที่แล้วเนาะค่ะเนาะ งวดนี้ขอปู่ตรงๆ เด้อค่ะ เอฟซีเด้อ ค่ะ ตอนนี้เฮาก็รอธูปอยู่เนาะค่ะ กำลังเห็นสองตัวแล้วเด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้องป้องปายเนาะค่ะ นี่เฮาก็เป็นปู่ผาแดงเนาะค่ะ บ้านเชียงแหวเนาะค่ะ FC ค่ะ บางคนคือฮ้องบ้านเชียงแหวหยังก็คือพ่อ
โดยมากทางอื่นมากก็บ่จัก ก็เอิ้นบ้านเชียงแหว แล้วบ้านหอยแอวอยแหว ธรรมดาเชียงแหวเนี่ยมันมีสระแอนำอีกที่มันจังเป็นแหวเด้
อ๋อ
มีสระแอนนำ
อ๋อ
แหวจังซี่ มีสระแอ หอหีบ วอแหวน มีสระแอพร้อมสองตัว
อืม
มันเลยเป็นแหว
บางคนคือถามลูกว่า เอ้า บ้านเชียงแหวมาแต่ไส ซั่นดอกลูกว่า
มันลงมา
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็รอธูปเสี่ยงทายขอโชคขอชัยกับปู่ผาแดงเฮาเนาะค่ะ FC เนาะค่ะ ค่ะ ก็เห็นสองตัวแล้วเด้อค่ะเด้อ อีกอึดใจหนึ่งค่ะ FC ค่ะ ก็อย่าฟ้าวหนีไปไสเนาะค่ะ ถ้าเบิ่งไปพร้อมๆ กันเนาะค่ะ FC พ่อแม่พี่น้องป้องปายเด้อค่ะเด้อ สิได้มีโชคมีชัยค่ะ สิได้มาเฮ็ดมาสร้างเนาะค่ะเนาะ อยากมีโชคมีชัยมาทำบุญเนาะค่ะ FC ค่ะ สำหรับ FC ที่เข้ามาใหม่ แอดก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องสุพารวยไว้เด้อค่ะเด้อ เพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆ เด็ดๆ จากทางช่องสุพารวยเนาะค่ะ FC เนาะ
เลขงวดนี้มันคือสิเป่า
เป่าบ่พ่อ มักบ่ มัก
เขียนเป่าวินเลขงวดนี้
บ่
เขียนเป่า
เมื่อวานนี้ลูกไปขออยู่วังเฮือถ้ำเสือได้ 566 นะคะ
นี่กัน 66 นี่เขาก็ซื้อกันหลายแล้วเด้
บ่
กับ 221
เจ้าซื้อเลขสอง
เลขมันคือสิเป่าแล้วมันสิงวดนี้
มันออกวันไหนนะพ่อ
งวดนี้ มื้อนี้มันออกวันจันทร์บ่
วันที่ 16 มันตกวันใด
เดี๋ยวสองแล้วมันได้มาอีกแล้ว
ว่าตัวเบิ่งตัวสองตัวเทิงเห็นอยู่ ตัวนี้มันคือบ่ชัด
มันได้หนึ่งหมดเนาะ
ว่าตัวกลางนี่มัน
นั่นแหละ
สองตัว
มันได้ไม่ต้องสุดเนาะ
แต่ว่าตัวเทิง
ตัวยังไงเนาะ กาใส่วงโลด มันได้หนึ่งหมด กาใส่วงโลดตัวยัง
หัวแตก มันให้บ่ทันมาเด้แต่ว่ามันเห็นตัวหนึ่งเต้าหัวตัวสองนะหัวมามันเด็ก
เอาไปกอง ให้บุกปากขาไม่ได้ ออกไปล่ะ
เห็น
เลขจะออกงวดนี้คือตัวอะไรล่ะว่า
ตัวเดียวเห็น
เยอะ
เอาจับเส้น
ดับไว้ก่อนมันสิไม่ ถูกหอนโอ้ย
แต่ว่าสองเด้อ เขามาขอถึง
เลขนี้
อัน
คือว่าชัดเจนแต่ว่า
433
โอ้มันติดกันเป็นเด็กเป็นอย่าง
เลขคือติดกัน
ตัวสามกับตัวไทย เขาบอกว่าต้องบอก
มันบ่พ่อ
มันคือติดกันคักแท้เลย
ติดกันหมดไหม
บ่
มันบ่งามแต่เนาะปูเอ้ย
มันติดกัน ติดกันเป็นดำๆเลยไหม
เอาให้คุณเบิ่งเอา
ตัวเลขสองมันชัด
กล้อง
ตัว
ชัดอยู่
ขยายให้คุณเอากล้องขยายเบิ่งเอา
เดียว แต่ว่ามันธรรมดามันเห็นสองตัวแล้ว อันนี้ดำๆไปนำกันหมดเนี่ย
ว่าอาบน้ำที่มันดำอะไรก็ให้มันแดง ตัว
ชัดแจ๋วเออนี่ได้เวลาแล้วพาไปส่งแต่เล็กแต่กำลังไปส่ง
มันดำมันไหม
สองสามมันเลขสามบ่น้อนี่ มันหัวตะขอนขอนมาเบิ่งกันนะผู้ตาดีๆนะ
อืม
มันแบบคือตัวดำๆเหมือนกัน
ว่าเอากล้องดูขยายออก
จังเบิก
เพิ่นข้ามผู้ใดเพิ่นเดี๋ยวเบิ่งเพิ่นก็เห็นเนาะ
สองหรือเจ็ดเลย
เบิ่งน้ำกล่องมีพออยู่จักคือ
อืม ยังใหม่บ่ทันได้สุกเนาะพ่อเนาะ
เบิ่งดูเบิ่งดู
แต่ที่แน่สามนะพ่อ
มัว
สองสาม
มันคือบ่ชัดแหละตัวเลขเนี้ยคือเป็นอย่างนั้น
แต่ว่าบ่
ถูกไหม
มันก็นั่นก็คือเลขห้าเนาะพ่อเนาะ บ่เลขห้ากับเลขสามแล้วนี่เป็นปริศนาล่ะ
พอเราว่ามันเลขสามแล้ว
เออ สามเนาะพ่อเนาะ
ถามเขาตัว
ต่อกันเลยอันนี้นะ
สามเลยก็เคยแจ้งเรื่องสามมันนี่คือสองสามสามสี่ สามสามก็ สองก้อนได้ที่นี่ก็สี่สามสามมันแม่นบ่
แจ้งให้ใส่ไม่ใหญ่โซ่กันได้ไว้ผู้
สามสามมือมันได้ว่า
แต่อันนี้
เอามันบ่ได้เอา
ต่อกันนะมันเลยเป็นอย่างเดียวให้ใหม่ลงมัน
มันก็กันสามสามมันนี่ตรงกันกับ พุทธมหันต์นี่
มันเลข 3 เลย มันสิมันเลข 5 แต่ว่ามันขีด
เออ แต่ว่าเลข 3 คือเลข 5 เพราะเลข 5 มันคือเลข 7 ไปหั่น แต่ว่าอันเขาก็
ไม่ลง
สามมันก็งอไปเลยที่อันนี้
สุดท้ายก็ 3 พ่อ เอาเขียนไว้ 233 แล้วกัน 253 ลูก
สองคนแล้ว
สองตัวนี่ละ
ค่ะ กันไว้ กันไว้ 233 แล้วก็ 253 นะคะเด้อ เอฟซีค่ะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ
เขียนไว้เลย 253 233
นะ มีเท่านี้เนาะพ่อเนาะ สิเป็นไปได้
เท่านั้นแหละ
ซื้อเลข 33 หั่นน่ะ ว่ามันสิได้
อันนั้นเบิ่งขยายออกเบิ่ง เบิ่งนะครับ
ตัวใต้ก็เป็นเลข 3 ใช่ไหมเนาะ
ก็ 3 งามคักเลขใต้
เลข 3
ตัวกลางนี่ไหม
ตัวกลางมัน
เป็นปัญหาอยู่นี่
นะคะ ค่ะ อันนี้ก็สรุปเนาะค่ะเนาะ
เลข 3 ก็บ่คือกัน คือกันกับอันงวดพุธผ่านมานี่
253 233 เนาะค่ะ เลขหอปู่แดงเฮาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นให้โชคให้ชัยเนาะค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้ก็แคปหน้าจอไว้เด้อ เอฟซีเด้อ ก็ขอให้เอฟซีทุกท่านโชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไป สุขภาพแข็งแรงค่ะ ร่ำๆ รวยๆ ค่ะ เอฟซี สวัสดีค่ะ
ครับ
33 มันก็ 33 เป็น 33
เบิ่ง เบิ่งคักๆ ลูก เบิ่งใจเย็นๆ ใจเย็น